ได้แล้ว นั่งให้นิดนึงนะครับ
มีความสุขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะที่หัวหินจนแทบอยากจะรีบกลับบ้านนะคะไปแพ็คกระเป๋า
ทุกท่านนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยประเทศเราก็ เหมือนกับทุกประเทศทั่วโลกนะครับเราทางเศรษฐกิจหลายอย่าง ก็คือเรื่องการส่งออกการลงทุน และที่สำคัญที่สุดที่ได้รับผลกระทบมากขณะนี้ ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว 35 ล้านคนเนี่ยก็เกือบ 2 ล้านล้าน นะครับหารด้วย GDP ประเทศ 15 ล้านล้านเนี่ยก็คือประมาณ 10% นะ มีมาเรียชลาโปวามาเล่นนะมีเซเลน่าวิลเลียมมือหนึ่งโลก
ค่ะ
มีหลีหนามาเล่นนะครับ ลาเฟลนาดาลก็ไปพักอยู่ที่นั่นเป็นอาทิตย์
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนทั้งโลก ที่
ค่ะ
แต่ณขณะนี้ นะครับเรายังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนเลยเขาว่าพระดอนช่วยดีไซน์
ค่ะ
คอนเซปต์ของทัวร์นาเมนต์ของคนไทย เพื่อให้คนไทยได้ชมเทนนิสดีๆ และยังเป็นส่งเสริมกิจ
ในหลาย ๆ แห่งทั่วโลกนะครับรวมทั้งประเทศไทยนะครับซึ่งยอดขายประเทศไทยเนี่ยมัน represent ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
We try to reduce like pollution for environment. That's why we change the topic, like we change to Kelcom and CCAU.
ถึงการสนับสนุนนโยบายในครั้งนี้ว่าทางโตโยต้าเองเนี่ยมี
คงทราบดีนะครับโตโยต้าเราไม่เคยทอดทิ้งเรื่องกีฬาเลยนะครับ แม้แต่บริษัทแม่เราที่ญี่ปุ่นนะครับโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น
ยังไงบ้าง
ครับก็เป็นสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วนะครับก็คือกีฬาเทนนิสแล้วก็ได้รับโอกาสจากท่านสุวัฒน์มาโดยตลอดนะฮะให้ทุกคนก็เริ่มตื่นตัวนะครับเริ่มที่รู้ว่าโอเคมีเป้าหมายในการฝึกซ้อมแล้วก็
ตื่นตัว ค่ะ
มันต้องมีตาราง schedule ในการซ้อมวันหนึ่ง5ชั่วโมงเนี่ย
ต้องบอกว่าระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ส่วนไฮไลท์ตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าผมเองก็รู้สึกดีใจมากว่า
และสำหรับวันนี้นะคะแพตตี้นะคะในนามของงานสุดยิ่งใหญ่ของเรานะคะหัวหินเมืองแห่งความสุขต้องขอขอบคุณแขก